มาครับผมมาครับ มาดูเลขวิ่งสายเหนือครับผมเมื่อคืนโทรมาหาผมแล้วครับว่างวดนี้เพิ่นกับมั่นใจคือเก่าครับผมเนาะงวดนี้ครับผมเลขวิ่งสายเหนือแล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าเลขวิ่งสายเหนืออยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ที่เชียงใหม่นะครับอยู่ที่เชียงใหม่ครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาครับผมเม็ดเดียวครับวิ่ง บนเม็ดเดียวนั่นก็คือครับ ให้มาครับ เจ็ดเม็ดเดียวครับ ให้มาครับ เจ็ดเม็ดเดียวครับ ให้มาเจ็ดเม็ดเดียวครับบนอย่างเดียวครับผมนี่ครับ ตัวเพิ่นโทรมาหาผมครับเพิ่นว่าเลขเพิ่นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผมเนาะเลขเพิ่นครับเลขวิ่งตัวเดียวครับปีหกเจ็ดนะครับผิดแค่งวดเดียวนะครับผิดงวดเดียวครับผมเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้ผมมาสี่งวดครับผมเข้าทั้งสี่งวดนะครับให้เก้าออกห้าเก้าแปดให้หนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหก ให้ศูนย์ออกหกเก้าศูนย์งวดที่แล้วครับให้สามครับออกห้าเก้าสามครับของ เลขวิ่งสายเหนือครับผมมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายเหนืองวดนี้เจ็ดเม็ดเดียวนะครับงวดนี้เจ็ดเม็ดเดียวนะครับเลขวิ่งสายเหนือครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับผม หรือว่า เขียนให้ใหม่ดีกว่าครับผมเนาะ เขียนให้ตัวใหญ่ดีกว่าเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องกับ ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนครับผมเนาะตาอาจจะบ่เห็นหุ่งครับผม จะเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับฮ่าฮ่าฮ่า เลขวิ่งสายเหนือครับ เลขวิ่งครับ เลขวิ่งสายเหนือครับ บนอย่างเดียวครับผมบนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวครับ เลขวิ่งสายเหนือบนอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มาครับ เจ็ดเม็ดเดียวครับผมเนาะตัวใหญ่หน่อยเจ็ด เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ สิบหกทับหกทับหก เจ็ดครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายเหนือครับ ให้มาเจ็ดเม็ดเดียวครับเจ็ดเม็ดเดียว ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม อันนี้ตัวใหญ่แน่ครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องผู้เฒ่าหลายคนก็บ่เห็นหุ่งครับผมเนาะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าบ่หยอกเด้อครับผมเนาะนี่ครับ เอาให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปโอเคครับผมมาดูหวยไทยพวนครับ วิ่งปีหกเจ็ดนะครับยังไม่พลาดนะครับเลขวิ่ง เด่นบนล่างครับปีหกเจ็ดยังไม่พลาดนะครับ เลขจับคู่ครับสิบงวดหลังสุดให้ผมมาครับจับคู่เข้าเจ็ดงวดนะครับจับคู่เข้าเจ็ดงวดนะครับ ก็ชื่อว่าเลขเพิ่นน่าติดตามครับผมเนาะ ดูก่อนสิ หวยไทยพวน หวยไทยพวนครับ โอเคครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้ว เพิ่นถือเก้าสามอยู่ครับผมนี่เพราะว่า รถเพิ่นครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทางช่อง รถเพิ่นทะเบียนสามเก้าครับผมนี่ครับ รถเพิ่นทะเบียนสามเก้าเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง นี่ครับ งวดที่แล้วถูกเก้าสามอยู่นะครับได้นิดหน่อยครับนี่ครับ ได้นิดหน่อย ได้เก้าสามสามเก้าครับ งวดนี้ หวยไทยพวนส่งมาให้ครับ เด่นเจ็ดกับแปดบนล่างครับจับคู่ครับหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดครับหนึ่งแปดสามแปดหกแปดครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะหวยไทยพวนครับ หวยไทยพวน มาแล้วครับผม เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับ หวยไทยพวนครับ หวยไทยพวน เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่าง เด่นเจ็ดกับแปดครับเด่นเจ็ดกับแปดครับ เดี๋ยวปากกาแดงดีกว่า เด่นที่ เจ็ด กับแปดครับ จับคู่ครับจับคู่ดูก่อนสิ จับคู่ได้แก่ หนึ่ง เจ็ดครับ สาม เจ็ดครับ แล้วก็หก เจ็ดครับ ส่วนหลักแปดครับผมส่วนหลักแปด ให้ที่ หนึ่ง แปดครับ สาม แปดครับ แล้วก็ หก แปดครับ นี่ครับผม หวยไทยพวนนะครับ สิบงวดหลังสุดครับจับคู่เข้าเจ็ดงวดนะครับแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นปีหกเจ็ดครับผมยังบ่พลาดครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ปีหกเจ็ดยังไม่พลาดนะครับลงวันที่ สิบหกทับหกทับหกเจ็ดครับ นี่ครับผม เด่นเจ็ดกับแปดบนล่างครับ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ดครับหนึ่ง แปด สาม แปด หก แปดครับงวดที่แล้วถูกเก้าถูกเก้าสามครับนี่ครับ <coughs> เพราะว่ารถเพิ่น ทะเบียนสามเก้าครับผมเนาะนี่ครับ รถทะเบียนสามเก้าครับแต่ว่าเพิ่นถือเก้าสามครับผม นี่ครับ ได้นิดหน่อย เลขทะเบียนรถ เอาโอเคครับผมเนาะ หวยไทยพวนครับ งวดนี้ให้มาครับ เด่นบนล่างครับเด่นเจ็ดกับแปดครับจับคู่ครับหนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ดครับหนึ่ง แปด สาม แปด หก แปดครับ แล้วของพี่หนึ่งคาแคร์ตรงกันไหม พี่หนึ่งคาแคร์ก็ตรงกันนะครับ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งครับ นี่ครับ ผมว่าครับผมเนาะเจ็ดกับแปดนี่บ่พลาดแน่นอนของผมว่าครับผม เจ็ดกับแปดไม่พลาดแน่นอนครับผมเนาะผมว่าไม่บนก็ล่างครับ ต้องมาให้เห็นครับผมเนาะอย่างน้อยเลขวิ่งเพิ่นก็ต้องเข่าแหละครับผมแต่ว่าเลขเพิ่นครับผม ตั้งแต่ผมทายทำมาครับผมปีหกเจ็ดนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งครับผมนี่ครับ เข้าเข้าเข้าเว้นงวดเดียวครับก็เข้าอีกเว้นงวดเดียวครับ ก็มาเข้าอีกนะครับนี่ แล้วก็เข้าอีกครับสองงวดติดแล้วก็งวดที่แล้วเว้นครับผมเนาะให้สี่กับแปดจับคู่ไม่เข้าผมว่างวดนี้นะ เลขเพิ่นน่าจะเข้าครับผมเนาะเลขของหวยไทยพวนครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับกระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงครับผมเนาะร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ